เอาละมาหลังจากที่เราห่างหายกันไปหลายเดือนในสลับ map ของ ToiletTowerDefense บอกเลยว่าแม่งอัปเดตไปอย่างเยอะ แล้วแบบผมที่ผมกลับมาเล่นนี่คือไม่ใช่อะไรนะไอยอนมันส่งมา มันมีตัวละครแบบตัวหนึ่งที่แบบราคาตอนนี้โคตรแพงมากๆอ่ะตัวละครมันราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะสามหมื่นไม่รู้จริงหรือเปล่านะ อยากรู้ว่าเป็นตัวละครอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปเนี่ยมันจะอยู่ในอีเวนต์อะไรนะ Clock Event Shop ตรงนี้ปะมันเป็นตัวละครที่เรียกว่าโอกาสออกแบบโคตรจะน้อยอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันอยู่ในที่ event pass อันนี้ปะวะหรือว่า shop นี่ไงเนี่ยมันมีโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะลองดูดิแบบโคตรน้อยโอกาสมันอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะซึ่งในการที่มันโอกาสออกน้อยมากๆอ่ะที่ผมบอกไปอ่ะราคามันเลยพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เลยแบบราคาไม่รู้ว่าซื้อขายจริงหรือเปล่านะแต่เห็นเขาบอกว่าเขาขายออกอ่ะก็ในตัวละครมันอ่ะมันเป็นระดับของ ultimate เลยนะเว้ย
Yes, sir.
คือแบบมันจะมีแค่ช่วงอีเวนต์แค่ช่วงนี้แหละที่มันเอามาแบบว่าให้เรามาสุ่มเปิดนะครับผมวิธีการที่เราจะได้รับไอ้ตัวละครเนี่ยเหมือนเราต้องไปฟาร์มนะผมไอ้ฟาร์มตัวของนาฬิกาอีเวนต์อ่ะซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันแปดร้อย ใช่ปะถ้าผมฟาร์มอีกรอบนึงอ่ะแล้วผมผ่านอ่ะก็คือผมจะได้เป็น สามพัน แล้วผมจะสามารถเปิดได้สิบกล่องนะครับผมวิธีการผ่านอีเวนต์นี้ที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะแบบว่าใช้ตัวละครแบบไม่กี่ตัวเองมั้งก็คือผมจะใช้อีเวนต์ตัวละครของ game pass ของไอตัวเนี้ยมันเป็นเลเวลยี่สิบสี่ป่ะที่ผมได้มาหรือนี่ไงเลเวลยี่สิบตัวนี้ตัวนี้ Clock Spider เออไอตัวนี้เลยคือเป็นตัวละครเดียวที่แบบเท่าไหร่นะเอามาสักสองตัวเราสามารถผ่านอีเวนต์ใหม่ได้เลยอะถ้าวิธีการผ่านก็จัดแค่นี้พอนะเว้ยจัดแค่แบบเนี่ยมันเป็นระดับแค่ legend อะแต่แม่งผ่านอีเวนต์ใหม่ได้แม่งโคตรโหดมากเลยเนี่ยเอาแค่ตัวนี้ไปแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะแต่ผมจะเอาตัวฟาร์มเงินไปอะเออวิธีการผ่านของมันอะแค่นี้พอนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าการผ่านด่านใช้แค่สองตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะเว้ยตัวที่สองอะแต่ผมจะเป็นตัวฟาร์มมาเพราะว่ามันจะได้เงินไวไงเออแล้วก็วางให้มันแบบว่าอยู่ระยะประมาณนี้แหละไม่ต้องให้มันไกลนะเลือกมุมมุมไว้อะผมก็เลือกไว้ประมาณนี้แล้วก็ช่องนี้มันสามารถวางได้ห้าช่องมั้งไอตัวฟาร์มเนี่ยนี่ไงตอนนี้วางได้สองนี่ช่องที่สามก็วางตรงนี้เออไปส่วนไอเดี๋ยวไอเดี๋ยวเราจะเรียกไอตัวของ Clock Spider มาตอนประมาณ wave ที่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ wave ที่ห้ามั้งตอนนี้ wave ที่สามก็คือเราวางเงินไปแบบชิวๆไปได้เลยนี่เลยนี่มุมตรงนี้ไงที่บอกไปปั๊บแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือตรงนี้จบเออการไว้อันนี้คือการหลุดนะเออไอตรงนี้คือการหลุดสุดๆแล้วอ่ะแบบว่าให้แบบมันยิงหรือมันเกาะก็คือการหลุดแค่ตรงเนี้ยมีแค่นี้เองนอกนั้นก็คือเราสามารถวาง Clock Spider ไปได้เลยนะเว้ยเนี่ยแล้วก็เตรียมวางไว้ตรงเนี้ยคือผมจะนี่วางไว้ได้เลยมันก็จะนั่งเคลียร์อย่างเงี้ยชิวๆคือหลังจากนี้ผมจะสามารถอัพเงินก็ได้นะเว้ยเอาแบบว่าเอาเงินที่เหลือไปอัพเงินหรือว่าจะอัพ Clock Spider อย่างเดียวก็ได้แต่ในสำหรับที่ผมเล่นนะผมก็จะเอาเงินที่มันมีอยู่อ่ะจะเอาไปลง Clock Spider อย่างเดียวนะเว้ยแล้วการที่ผมลงอ่ะคือผมจะลงแค่จุดนี้จุดเดียวเลยนะจบที่แบบว่าจบได้ไวอ่ะเออวางแค่จุดนี้จุดเดียวไปเลยตัวละครที่เราลงไปอ่ะอย่างไอตัว Clock Spider มันจะได้ตีไวๆแล้วมันจะได้ตีง่ายๆด้วยความที่มัน ค่อนข้างที่จะโกงอ่ะมึงลองดูวงมันดิ วงตีแม่งโคตรกว้างอ่ะแล้วแถมมันตีเป็นหมู่อ่ะไม่รู้มันเรียกว่าตีแบบเป็น เอ โอ อี หรือเปล่านะไม่รู้นะเออแต่แบบดูวงอ่ะวงสีเหลืองคือวงที่มันตีนะเว้ยเออส่วนไอ้วงสีขาวอ่ะมันคือ วงระยะของมันแล้วคิดสภาพแบบมอนแม่งเยอะๆอย่างเงี้ยไอตัว Clock Spider นี่แบบเคลียร์โคตรสบายส่วนไอตัวเนี้ยเราสามารถขายทิ้งไปได้เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วเราแค่เอามาเคลียร์แค่ช่วงที่มันหลุดมาเฉยๆนะเว้ยเพราะว่าหลังจากนี้เราก็คือลงตรงนี้ได้หมดเลยเออแบบว่าลงยัดยัดยัดไปได้เลยแบบชิวๆแล้วก็ในเรื่องของไอไอ Toilet Tower Defense ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกผมไม่มีแผนที่จะกลับมาเล่นเลยอะ
Yes, sir.
จนกระทั่งไอที่ผมบอกไว้ต้นคลิปว่าไอยอนอะมันบอกว่ามีตัวละครที่แบบราคามันขึ้น เขาเรียกว่าไงขึ้นราคาแบบตัวละครเดียวสามหมื่นผมถามว่าเอ้ยมันจริงเหรอวะคิดว่ามันมันหลอกอะไรเงี้ยเอ้ยแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องจริงนะเว้ยมันเป็นตัวละคร ที่โอกาสที่ผมบอกอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอกาสที่โคตรจะน้อยอ่ะ แต่แบบราคาแบบโอ้โหโคตรเอาเรื่องอยู่นะสามหมื่น สามหมื่นนี่คือเขาขายออกนะที่เขาบอกก็คือขายออกสองตัวนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ฟังจากน้องอีกทีแล้วน้องเขาก็ไปแคปโพสต์มานะครับผม เท่าที่ผมรู้มาก็คือบางคนเขาสุ่มไปเป็นพันกล่องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ออกนะเว้ย คือโอกาสมันน่าจะออกยากจริงๆว่ะแต่ไม่รู้สุดท้ายว่าไอ้คนที่สุ่มได้อะคือเขาหมดไปกี่กล่องไงแล้วก็ไม่ได้รู้ไงแต่ก็โอ้โหแต่ได้มาก็ยินดีด้วยครับพี่ชายแต่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะขึ้นหรือเปล่านะเพราะด้วยความที่มันมีเฉพาะช่วงอีเวนต์ปะอีเวนต์เนี้ยที่ผมมาเล่นเนี่ยเออมันจะมีแค่อีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์ในอนาคตอะมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นอยู่นะเว้ยไอตัวละครของไอ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไอระดับ ultimate อะเพราะด้วยความที่มันมาแค่อีเวนต์นี้ปะ ในอนาคตมันอาจจะหาไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนกับไอ map ของ Anime Adventure ที่ผม จำไม่ค่อยได้มันจะมีตัวละครนึงที่แบบมันไม่สามารถหาได้แล้วอะแล้วแบบ ราคามันสูงๆอะตัวดีโอปะจะลืมๆแล้ววันนี้ขออภัยว่ะไงก็ต้องรอดูอีกทีป่ะในเรื่องของตัวละครอะไงมันอาจจะมีตกก็ได้มั้งใครจะไปรู้แต่ราคาแบบใครได้มานี่แบบสุลต่านอะจริง Clock Spider เก็บหมดครับไอ้น้องอืมตัวเดียวรับจบทุกงานสามารถไปเอาได้ที่ Battle Pass ตอนเลเวลยี่สิบ แต่มันจะมีตัวละครเลเวลสี่สิบอยู่อะไอ ของ Battle Pass อะผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันแบบว่ามีความสามารถยังไงนะ เดี๋ยวแต่ว่าผมใกล้ถึงแล้วแหละเพราะว่า Battle Pass ผมอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าๆคือกูเล่นวันเดียวแล้วคือแบบ เล่นแต่โหมดเนี้ยมันเลยขึ้นไวมั้งเออ ก็เลยแบบง่ายหน่อย นี่มาละ wave ห้าสิบเนี่ยสิบห้าเท่าสิบห้าพอดี นะผมก็คือตาม limit ที่มันมีให้เป๊ะๆเลย อันนี้ก็คือปล่อยไปได้เลย wave ห้าสิบคือที่ผมที่ผมเลิกวางไงดูดิบอสมันก็จะยืนนิ่งอย่างเงี้ยนั่นคือข้อดีเว้ยให้บอสมันจะช้าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ Clock Spider แม่งไล่ตีแบบสบายๆอ่ะแต่เราก่อนที่จะขายเปิดให้ได้ก่อนนี่ไงเนี่ยจบละตัวของ Clock Spider รับจบทุกงานนี่ได้ครบเลยไอตัว Clock Spider คือต่อให้เราไม่ได้เล่นนานแค่ไหนอะแต่แบบแค่เราได้ตัวมันมาแม่งก็รับจบเลยอะมันเป็นตัวฟรีด้วยนะ เอออย่าลืมไปเอาได้นะผมที่เวลยี่สิบของ Battle Pass อืมไหนดูดิมีทั้งหมดกี่กล่อง เท่าที่ดูนะ มีประมาณ ยี่สิบเจ็ด กล่องนะตอนเนี้ย ยี่สิบเจ็ด กล่องก็สุ่มได้อยู่ ยี่สิบเจ็ด กล่องอะมา เรามาเริ่มสุ่มกันเลย ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเจ็ด กล่องวะ สุ่มทีละสิบเลย สิบกล่องแรกไป เชี่ยระบบเปิดใหม่ กูนึกว่าเพชรซิม โอ้ย โอ้ดี legendary มาไม่มี mythic ออกว่ะ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ยานะ เพราะวันนี้ผมแค่สุ่มเล่นๆนะผม ยังไงเดี๋ยวผมจะใช้ยาตอนที่สุ่มจริงๆจังแบบ หลักร้อยกล่องหรืออาจจะมากกว่านั้นอ่ะ เออ อันนี้แค่แบบสุ่มเล่นๆ ยี่สิบ กล่อง mythic สักตัว ไม่มีเลยเหรอ โอ้ my god อืม legendary รัวๆ ไม่มี mythic เลยว่ะ กูเกลือถ้าอย่างเงี้ย จริง อันนี้เหลืออีกเจ็ดกล่อง ผมมันให้สุ่มได้แค่ทีละกล่องแล้วเหรอ โอเคได้ไป เปิดรัวๆได้ปะเฮ้บ นี่เลย ไม่มี mythic สักตัวเลยเหรอ epic ไม่เอา น่าจะเกลือหมดทุกอันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ไม่มีเลย มิสตรง mythic สักตัว เข้าใจได้ทำไมมันถึงออกยาก <laughs> กูได้แค่ระดับ Legendary มากสุด นอกนั้นก็ ไอระดับของ Epic แม่งยาก แต่ก็อย่างว่าแหละ ใครที่แบบมีเวลานั่งสุ่ม หรือว่าเอ้ย มีเวลานั่งฟาร์มก็มีโอกาสที่จะ ได้ตัวของระดับ ultimate นะครับผม ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม ในคลิปนี้ก็เผื่อมันอาจจะมีอีเวนต์อะไรเพิ่มเติมหรือใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถพิมพ์ได้แล้วกันนะ ผมก็นั่นแหละเพิ่งกลับมาเล่นไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ใน อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ